ทีเนี้ยตรงนี้มันจะมีห้อง เขาก็เคลมว่าเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับสำหรับผู้สูงอายุ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าถ้าบ้านใครสามารถเคลมได้ว่ามีห้อง ผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่างเนี่ยอันเนี้ย มันจะเป็น winning factor อันหนึ่งได้ เพราะว่าเทรนด์ในอนาคตมันเป็น senior society มันเป็น senior age มันหมดแล้วอะอายุนะยุคของสังคมผู้สูงอายุ ดังนั้น การที่คุณมีห้องคุณพ่อคุณแม่ห้องผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่าง แล้วมันสามารถเคลมได้ว่า มาอยู่ตรงนี้ได้นะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ตรงเทรนด์มากๆนะครับอ่ะ แต่ทีนี้ในบ้านเนี่ยเราคิดว่าบ้านหลังเนี้ยห้องนี้มันยังฟรีอยู่ ผมก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องไปแต่งอะไรมันนะครับนะถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันความรู้สึกได้เป็นห้องผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเอา เตียงหรือจะเอา prop อะไรมาวางเก้าอี้โยกสักตัวหนึ่งให้รู้สึกว่ามันเป็นเก้าอี้ relax สักตัวหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องบิวนะครับ เปลืองงบเห็นไหมเราก็จะทำให้มันสวยงาม แล้วเราก็ไปใส่กับรูปภาพ สร้างแต่งเติมบรรยากาศด้วยรูปภาพบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าทำเคาน์เตอร์โค้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ความรู้สึกมันต่อเชื่อมแล้วโค้งมนเนี่ยมันทำให้ไม่เหลี่ยมไม่แหลมคมนะครับนะก็เหมาะกับการดีไซน์เทรนด์ตอนนี้ที่เน้นถึง universal design นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อกั้น space แล้วทำเป็นฟังก์ชันคือเคาน์เตอร์บาร์เห็นไหมฮะ